เปิดหนังสือไปหน้าที่146ของภาคที่7เรื่องของพระราชาพระนามว่าปเสนทิโกศล อันว่าพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภซึ่งพระราชาพระนามว่าปเสนทิโกศล ตรัสแล้วซึ่งพระธรรมเทศนานี้ว่ามิถียถาดังนี้เป็นต้น ดังจะกล่าวโดยพิสดารในสมัยหนึ่ง อันว่าพระราชา ย่อมเสวยปุญจติย่อมเสวยโอทนาเงซึ่งพระกยาหารก็คือซึ่งข้าวสุกใช่ไหมซึ่งพระกยาหาร แห่งทนานแห่งข้าวสาร ด้วย แกงและกับหรือด้วยสูปะและพยัญชนะ อันสมควร แก่พระกยาหารนั้น ไอ้ตาตัวนี้ก็คือที่ลงท้ายอาคมเนี่ย ก็คือ โยงตัวนี้เข้ามาช่วยแปลด้วย ย่อมทรงเสวยซึ่งพระกยาหารแห่งทนานแห่งข้าวสาร ด้วยแกงและกับอันสมควรแก่พระกยาหารนั้น ในวันหนึ่ง พระราชานั้น ผู้มีอาหารอันบุคคลพึงกินในเวลาเช้าอันทรงเสวยแล้ว ไม่ทรงบรรเทาแล้วเที่ยว ซึ่งความมัวเมาหรือซึ่งความเมาพร้อมพอพัดในพัด เสด็จไปแล้วสู่ที่สู่สำนักของพระศาสดา ผู้มีรูปแห่งบุคคลผู้เหน็ดเหนื่อยแล้ว อันนี้ สัมปริวัตติ เป็นอันนี้ติวัตมานะเป็นไปรอบพร้อมอยู่ ทางนี้ด้วยนี้ด้วย อันนี้เกียร์วงภาค นี่ เป็นไปรอบพร้อมอยู่ ข้างนี้ด้วยนี้ด้วย แล้วก็แม้ผู้อันความหลับ ครอบงำอยู่ ฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวนะพิจารณาในอภิปุยมาโนแม้ผู้อันความหลับ ครอบงำอยู่ ไม่อาจอยู่เพื่อทรงบรรทม ตรง นอนตรงไม่ได้ ประทับนั่งแล้วในสุดข้างหนึ่ง ครั้งนั้นอันว่าพระศาสดาตรัสแล้วกับพระราชานั้นว่า ดูก่อนมหาบพิตรอันว่าพระองค์ รู้จักสิ ไม่พักแล้วเที่ยวไม่พักแล้วเที่ยว เป็นผู้เสด็จมาแล้วย่อมเป็นหรืออย่างนี้ อันว่าพระราชากราบทูลแล้วว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระเจ้าข้า เอวังขึ้นมาโดยอันว่าอย่างนั้น อันว่าทุกใหญ่มหาทุกขังอันว่าทุกใหญ่ ย่อมมีแก่ข้าพระองค์จำเดิมแต่การแห่งภัตอันข้าพระองค์ บริโภคแล้วฉะนั้นตุนภัตศักดิ์เข้ามาช่วยแปลจำเดิมแต่การแห่งภัตอันข้าพระองค์ บริโภคแล้วใช้ตัวเองแต่บริโภคแล้ว ดังนี้ ครั้งนั้นอันว่าพระศาสดาตรัสแล้ว พระราชานั้นว่า ดูก่อนมหาบพิตร อันว่าทุกอย่างนี้ ย่อมมี แก่อันนี้โยกบุคคลสัตว์เข้ามาไม่ใช่ว่าย่อมมีแก่ผู้ชนะมากเกินไม่ใช่ย่อมมีแก่บุคคล คนใส่บุคคลสัตว์ นี่เดี๋ยวต้องเป็นวิจารณ์ของบุคคลสัตว์ ย่อมมีแก่บุคคลผู้ บริโภค มากเกิน อย่างนี้ดูก่อนมหาบพิตรอันว่าทุกอย่างนี้ย่อมมีแก่บุคคลผู้บริโภคมากเกิน ดังนี้ตรัสแล้วซึ่งคาถานี้ว่า ประธานชีข่ายบุคโล มีบุคโล อันว่าบุคคลมิทีจะ เป็นผู้มีความง่วงด้วย แล้วก็ มักโสจะ เป็นผู้มีของกินมีค่ามาก ด้วย ตั้งแต่นิทา ยิตาสัมปริวัตสายีแล้วก็มหา วราโหวะนิวาตะพุทโธ นี่ก็ควบด้วยจักหนึ่งตัว ฉะนั้นก็มีจักอยู่สามจักแต่จักตัวแรกมันควบเดียวแต่จักตัวที่สาม หนึ่งและสองควบเดียวแต่ตัวที่สามควบเป็นกลุ่มข้อความ เป็นผู้มี อันหลับเป็นปกติ เป็นผู้นอนเป็นไปรอบพร้อมแล้วโดยปกติ ว่าตัวนี้คือเพียงดังอันว่า หมูตัวใหญ่ หรือสุกรตัวใหญ่อันบุคคล
บุคคล
อะไรเลี้ยงแล้วด้วยผักนิวาตะแปลว่าผัก ด้วย ฉะนั้นตัวนี้จะเป็นอุปมาลิงกถะเพียงดังอันว่าสุกรตัวใหญ่อันบุคคลเลี้ยงแล้วด้วยผัก แล้วก็ ด้วยคือสองตัวเนี้ยแปลเป็นวิกฤตกตา แต่ใช้จับควบตัวเดียวไม่เหมือนข้างบนใช้เป็นวิกฤตกตาแต่จับควบทีละตัวเป็นผู้มีความง่วงด้วยเป็นผู้มีของกินมีค่ามากด้วยแล้วก็เป็นผู้มีอันหลับ เป็นปกติเป็นผู้นอน นี่คือสีธาตุเป็นตรงนี้ปัจจัยเป็นผู้นอนเป็นไปรอบพร้อมแล้วโดยปกติ แต่ก็เพียงดังอันว่าสุกรตัวใหญ่อันบุคคลเลี้ยงแล้วด้วยผักแล้วก็จับด้วย แล้วก็โหติเป็นเกียรติภาคของทั้งสามทั้ง กลุ่มภาคของตัวนี้จะมีวิกฤตตาสามชุดย่อมเป็นในการใด ก็ ตถา ในการนั้นอันว่าบุคคลนั้น
ผู้
ผู้
โง่เขลา
มีปัญญาน้อย ในอุเปติย่อมเข้าถึงขับพังซึ่งห้องวรปนังบ่อยๆอย่างนี้จากนั้นตรงนี้จะโยกบุคคลและโยกปุริโสมาก็ได้ผมโยกบุคคลแล้วกัน อ่านว่าบุคคลเป็นผู้มีความง่วงด้วย เป็นผู้มีของกินมีค่ามากด้วยเป็นผู้มีอัน พืชหลับเป็นปกติเป็นผู้นอนเป็นไปรอบพร้อมแล้ว เพียงดังอันว่าสุกรตัวใหญ่บุคคลเลี้ยงแล้วด้วยผักด้วยย่อมมีในการใดในการนั้นว่าบุคคลนั้น ผู้มีปัญญาน้อย อุเปติย่อมเข้าถึงพับพังซึ่งห้องคุณนังบ่อยๆอิติอย่างนี้ส่วนการนี้เราข้ามไปแล้วมาคาถาที่สองเลย ในการเป็นสุดลงแห่งเทศนาอ่านว่า พระศาสดา ตรัสแล้วซึ่ง คาถานี้ว่า ประธานคือเวทนานี่อ่านว่าเวทนาทั้งหลาย แล้วก็โยกปุคคลศาสตร์ขึ้นมา ปุคคลศาสตร์ ของบุคคล แล้วก็แปลวิสนะก่อน มนุชสะผู้เกิดแล้วแต่มนู สติมโตก็เป็นวิเศษเหมือนกันผู้มีสติในการทุกเมื่อศรัทธาสติมโตผู้มีสติในการทุกเมื่อ แล้วก็ผู้ รู้อยู่ ซึ่งประมาณในโภชนะอันตนได้แล้วก็ตนุกาแปลเป็นวิกฤตาเป็น เวทนาเบาบางหรือเป็นธรรมชาติ เบาบาง แล้วก็ ยังเป็น ภูภาคนะไอ้ตนุกานี่คือเป็นวิกฤตตาแปลหลังเอาภวันติเข้ามาคุม เป็นเกียรติภาคด้วยอันว่าเวทนาของบุคคลผู้เกิดแต่มนูผู้มีสติในการทุกเมื่อผู้ไม่รู้ผู้รู้อยู่ ผู้รู้อยู่ในชานรโตนิโรอันตปัจจัยเป็นอย่างพระควันตุเป็นพระวโตผู้รู้อยู่ซึ่งประมาณในโภชนะอันตนได้แล้ว อัสสะนั้นเป็นสภาพเบาบาง ย่อมเป็น แล้วก็อันนี้ประธานก็คือพุทธาหาโลเป็นตัวประธาน เห็นไหมพุทธาหาโล อ่านว่าอาหารอันบุคคลบริโภคแล้ว ปาหรือยัง เลี้ยงอยู่ อันนี้คือเลี้ยงอยู่นะก็คือเราอันตปัจจัย ศัพท์เดิมมันคืออะไรปาละ ปาละธาตุนัยปัจจัย ในหมวดจุลธาตุของกัตตุวาจกลงอันตปัจจัย ของกิริยากิจเห็นไหมลงแล้วก็ลบนะหรือตยะแล้วลงกับอันตะก็เป็นปาลยันตะ เป็นอย่างไทย เป็นอย่างพระวันตะผู้เจริญพระวังพระวันตาพระวันโตก็เป็นปาลยัง ปาละยังปาลยันตาปาลยันโตฉะนั้นตัวนี้คือแปลว่า เลี้ยงอยู่ก็คือ เป็นตัวขยายของพุทธหาโรก็คือเป็นพันตรกิริยาของเนี่ยพุทธหาโรอ่านว่าอาหารบุคคลบริโภคแล้วเลี้ยงอยู่อันนี้อายุกับลบนี้ขีดไปก็คืออายุซึ่งอายุ ย่อมย่อย ค่อยๆอย่างนี้ ออกมาได้ไหมคาถาเนี่ย มันไม่สับสนวุ่นวายเลยถ้าเรารู้กฎเกณฑ์ของไวยากรณ์ที่มันมีพิเศษต่างๆมันก็จะเข้าใจได้โดยปกติเราแต่เราไม่รู้เรื่องอะไรเลยเราก็มองอ่านฟังอะไรก็ไม่เข้าใจเลย มาได้อย่างอยู่ได้ยังไง ไม่น่าจะใช่หรอกมั้ง มันซึ่งหรือเปล่า ฉะนั้นมันต้องมองให้ออก อีกครั้งหนึ่งอ่านว่าเวทนาทั้งหลาย ทำไมเวทนาทั้งหลายได้เป็นเอกะได้ไหม ก็เพราะว่ากิยานุภาพมันคือภวันติฉะนั้นเวทนามันแจกอย่างกัญญา มันจึงได้เป็นสองวจนะโดยมีรูปเป็นอย่างเดียวอ่านว่าเวทนาทั้งหลายของบุคคล ผู้เกิดแล้วแต่มนุนี่ชัดศัพท์นี้ชัดแทนคำว่าผู้เกิดหรือเกิดแล้วก็ได้ผู้เกิดแต่มนุไม่ต้องมีแล้วก็ไม่ผิดแล้วก็ ผู้มีสติในการทุกเมื่อ ผู้รู้อยู่ซึ่งประมาณในโภชนะอันตนได้แล้ว อัตตะนั้นตนุการเป็นสภาพเบาบาง ย่อมเป็นกลุ่มภาคแล้วก็อาหารว่าอาหารบุคคลบริโภคแล้ว เลี้ยงอยู่ นี่ซึ่งอายุย่อมย่อย ค่อยๆอย่างนี้ แล้วก็ ยังอุตรมานพยังอุตรมานพให้ เรียนเอาแล้ว แล้วก็ นี่บอกแล้วซึ่งอุบาย ว่า อันว่าเธอพึงกล่าว ซึ่งคาถานี้อิมังคาถาซึ่งคาถานี้ในเวลาเป็นที่ เสวยของพระราชานั่นเทียว ก็ อันว่าเธอนี่โยกตัวกาลิตกมะขมะคือพ่อครัวพ่อครัวคืออะไร สูทาง อย่างพ่อครัว พึงให้ลด ซึ่งโภชนะด้วยอุบายนี้แต่นี้ อันว่าอุตรมนุษย์นั้นได้กระทำแล้วอย่างนั้น โดยสมัยอื่นอีก อันว่าพระราชา ทรงตั้งอยู่ดีแล้วหรือทรงดำรงอยู่พร้อมแล้ว คือมีหุ่นดีแล้วทรงดำรงอยู่พร้อมแล้ว เป็นผู้มีสรีระเบาพร้อม เป็นผู้ถึงแล้วซึ่งสุข เป็นใส่ตัวมาด้วยพอเราแปลเป็นสามตัวเป็น แล้วก็นาลิโกธนะปรมตายะ เพราะความที่แห่งพระองค์ เป็นผู้มี อะไรมีพระทหารนี่มีพระทหารมีทนานเป็นประมาณเป็นอย่างยิ่งโอทนะตัวนี้คือว่าพระกยาหาร ส่วนนาริกะนั่นคือ พนานทนานใส่ประมาณใส่เข้ามาเองส่วนปรมัตแปลว่าอย่างยิ่งเพราะความที่แห่งพระองค์เป็นผู้มีพระกยาหารมีทนาน
เป็นอย่าง
เป็นประมาณเป็นอย่างยิ่ง ไม่ใช่เพราะตนเองเป็นผู้มีอะไรฎีกาเป็นพระกยาหารเป็นอย่างยิ่งไม่ใช่นะ เพราะความที่เห็นพระองค์เป็นผู้มีพระกยาหารมีทานเป็นประมาณเป็นอย่างยิ่งแต่ก็ ผู้มีความคุ้นเคย อันเกิดขึ้นแล้วในพระศาสดา ยังอสถิรทานให้เป็นไปทั่วแล้วตลอดมันเจ็บ อันว่ามหาชนพูดถึงพร้อมแล้ว พูดถึงพร้อมแล้ว ถึงแล้วซึ่งคุณวิเศษบรรลุแล้วซึ่งคุณวิเศษใหญ่ ในการ อนุโมทนาซึ่งทาน ในเพราะแปลว่าในเพราะแล้วกันอันว่ามหาชนพูดถึงพร้อมแล้วบรรลุแล้วซึ่งคุณวิเศษอันใหญ่ในเพราะการอนุโมทนาซึ่งทานดังนี้แหละ เรื่องของพระราชาพระนามว่าปเสนทิโกศล จบแล้ว